พอดีไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล แล้วไปเจอห้องปลอดเชื้อหรือว่าห้องป้องกันเชื้อที่เขาเลิกใช้แล้ว ในตอนที่โควิดกำลังระบาดหนัก คนป่วยคงจะเยอะ ก็สร้างห้องแบบนี้ขึ้นมาแบบฉุกเฉินนะหลายห้องเลยคุณผู้ชม <laughs> เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่จะอยู่ข้างในห้องแล้วก็สอดแขนออกมาข้างนอกผ่านท่อ เนี่ย แต่ที่มันฮาก็คือว่า ทำจากท่อ PVC แล้ว <laughs> ดูปลอกรัดนั่น สีดำๆเคลือบไว้ดิยังเป็นชันโรงแล้วมั้ง เขาเรียกอะไรลืมแล้วนะ แต่ถอดถุงพลาสติกออกไปแล้วมันยังมีพลาสติกด้วย เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์เลยอะ เหลือ ที่เอาไว้ให้ เจ้าหน้าที่ใช้แค่ห้องเดียวเพราะว่าไม่ค่อยมีคนไข้เราทุกวันนะ มีจอยจ้อยไปเป็นคนไข้เขา หัวคนไทยเราเนาะ ใช้อะไรทันก็เอาไปก่อนเนี่ยเห็นไหมห้องปลอดเชื้อในยามฉุกเฉินนะ ท่อ PVC นี่มันอเนกประสงค์จริงๆ <laughs> ไอ้ปลอกรัดก็ดีมันก็ปลอกรัดสายน้ำแล้ว <laughs> ใช้ได้ในยามฉุกเฉินเนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆนะ โอเคเล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ